只此今生就这样已足够。
ตอนที่ 21 นักพรตลงเขาเลือกบรรพต ส่วนหยวนชิงเฟิง มองพลังกำปั้นกล้าแข็งดังสายรุ้งขาวพุ่งโถมเข้ามา นางไม่อาจกระทำสิ่งใดได้ ชาวยุทธทั่วไป คิดว่าหากโชคดีบรรลุเขตขั้นปรากฏการณ์ฟ้า กระแสปราณภายในร่างย่อมเชื่อมต่อฟ้าดิน มีให้หยิบฉวยนำมาใช้ไม่หมดไม่สิ้น ความคิดแบบนี้ไม่อาจกล่าวว่าผิด นับว่ากล่าวถูกต้องครึ่งหนึ่ง เพราะยอดฝีมือเขตขั้นปรากฏการณ์ฟ้า ถึงอย่างไรก็ไม่ใช่เทพเซียนปฐพี เกาซูลู่เคยเปรียบเทียบยอดฝีมือเขตขั้นนี้ว่าเหมือนพาดบันไดเมคาคลาม เด่นชัด ว่าต่างจากนั่งคุนหลุนชุมมองสมุทรซึ่งเป็นขั้นต่อไป พาดบันไดเมฆคลาม ยังคงต้องปีนป่ายขึ้นเขา แต่นั่งคุนหลุนชุมมองสมุทรนั้นปีนถึงยอดเขาแล้ว ดังนั้นขอเพียงมีใครทำลายบันไดเมคาคลาม ก็ทำให้ความคืบหน้าชะงักงัน ทำให้หานเตียวซื่อชำนาญการสังหารปรากฏการณ์ฟ้า ก็เพราะดัชนีอัศจรรย์ของมนุษย์วิลาเหมาะจะรื้อบันไดเป็นที่สุด บัดนี้ ห่วงสมองของซวนหยวนชิงเฟิงว่างเปล่า ถึงกับนึกสิ่งใดไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นภาพดอกกุ้ยบานเต็มเขาฮุยซัน ความหอมหวนรันจวนใจของสุราหนีเอ้อหง หรือฝนตกกระหน่ำบนเขาฮุยซัน ล้วนนึกไม่ออก ลมหายใจขุ่นมัวระบายออก เท่ากับพ่นลมหายใจเฮือกสุดท้าย ปล่อยร่างล่องลอยไปตามสายลม นางหลับตาลง ใจดั่งน้ำนิ่ง ความคิดสุดท้ายคือ ไม่ติดค้างกันแล้ว ตอนเด็กๆนางยังไม่ประสา มักถามโน่นถามนี่กับท่านพ่อผู้เป็นหนอนตำรา ไม่ทราบถามถึงเรื่องรักใคร่ของหนุ่มสาวได้อย่างไร ท่านพ่อใช้คำว่าไม่ติดค้างมาอธิบายคำว่ารักใคร่ หมวดของคำว่ารักใคร่คือคำว่าใจ และหมวดของคำว่าไม่ติดค้างคือคำว่าน้ำ เมื่อใดกระทำได้ถึงขั้นใจดั่งน้ำนิ่ง เมื่อนั้นถึงนับว่าปล่อยวางอย่างแท้จริง ถึงนับว่าไม่ติดค้างกันแล้ว หวังเซียนจือยืนบนยอดผา มองชุดม่วงที่ถูกสายรุ้งทรงพลังแข็งแกร่งพุ่งชนแล้วขมวดคิ้ว สตรีนางนี้ตระหนักรู้ก่อนตาย น่าเสียดายสายไปเสียแล้ว ใช่ว่าหวังเซียนจือจะไม่อาจเปลี่ยนความคิด ทำลายพลังกำปั้นแข็งกร้าวและไว้ชีวิตนาง แต่เขาทัศนายุทธภพมา60 ปี คลานจะรอคลื่นลูกใหม่แห่งยุทธภพกระทบฝั่ง ชั่วพริบตา ขณะที่พลังกำปั้นจะอัดกระแทกร่างซวนหยวนชิงเฟิงให้แหลกลานนั่นเอง หวังเซียนจือพลันหันควับ มองไกลไปยังด้านซ้ายของริมแม่น้ำกวางหลิง เห็นนักพรตวัยกลางคน ถือกระบี่ตะบึงมาถึงบริเวณซากเสาเหล็กริมฝั่ง จากนั้นกระโดดสูงข้ามผืนน้ำ เท้าแตะลงบนเสาเหล็กของอีกฝั่ง ท่าร่างฉับไวยิ่ง กระทั่งหวังเซียนจือยังมองอย่างชื่นชม ลำพังกล่าวถึงพลังตัวเบา หนึ่งก้าวข้ามแม่น้ำของนักพรต เหนือชั้นเกินกว่าคำว่าเหยียบหิมะไร้ร่องรอยจะบรรยายได้ ทว่าไม่เพียงเท่านี้ ร่างของนักพรตมาถึงแล้ว รังสีกระบี่เพิ่งมาถึง สิ่งนี้ต่างหากถึงเป็นหนึ่งในแก่นสารการควบคุมกระบี่ของเทพเซียน เมื่อนักพรตชะงักฝีเท้า พลังกำปั้นกล้าแข็งรวดเร็วรุนแรงพลันถูกสะบั้นอย่างไม่มีเค้าลางมาก่อน กลายเป็นหมอกควันซ่านสลายในชั่วพริบตา หวังเซียนจือยืนอย่างทนงบนยอดผา คาดเดาได้แต่แรกแล้วว่า นักพรตวัยกลางคนผู้นี้ คือหวังเสี่ยวผิงผู้ลุ่มหลงกระบี่ คนผู้นี้ เลื่องชื่อในโลกหล้าด้วยหทัยกระบี่อันพิสุทธิ์ เล่าลือกันว่า หวังเสี่ยวผิงไม่มีกฎตายตัวในการฝึกกระบี่ 81 ยอดเขาแห่งบูตึง มีทั้งที่อยู่ไกลและที่ใกล้กัน หวังเสี่ยวผิงมักยืนบนยอดเขาแห่งหนึ่ง จ่อปลายกระบี่ไปยังใบไม้ร่วง ที่ศิษย์พี่ศิษย์น้องช่วยกันโกยและโยนขึ้นบนยอดเขาอีกแห่งหนึ่ง จนรังสีกระบี่โจมตีใบไม้แต่ไม่แทงทะลุถึงนับว่าสมบูรณ์พร้อม เมื่อก่อน หวังเซียนจือรอคอยให้มียอดฝีมือแห่งใต้หล้าขึ้นมาประลองที่กำแพงเมืองอู่ตี มียอดฝีมือไม่กี่คนที่เขารอคอยแต่ไม่เคยได้พบ หวังเสี่ยวผิงก็เป็นหนึ่งในนั้น หวังเซียนจือสงสัยใคร่รู้ว่า นักพรตผู้แบกรับมรรคาของบูตึงมีแนวโน้มว่าจะเหนือกว่าเติ้งไท่เออหรือไม่ หวังเสี่ยวผิงปรากฏตัวกระทันหันในวันนี้ กระบี่ยังไม่ทันออกจากฝัก ก็ทำลายพลังกำปั้นแกร่งกร้าว หวังเซียนจือไม่อาจเรียกว่าโมโห และยิ่งไม่รู้สึกว่าอับอายพานโกรธ ต้องตีสุนัขตกน้ำให้เจ็บแสบ เขาปล่อยส่วนหยวนชิงเฟิงที่รอดชีวิตให้ร่วงตกน้ำไปโดยไม่แยแสสนใจ แม้จากร้ายกลายเป็นดี นางผ่านด่านนี้ไปได้ ภายภาคหน้า ระดับความสำเร็จในยุทธจักรอาจสูงจนเกินเอื้อมก็ไม่ใช่เรื่องที่หวังเซียนจือจะสนใจ หวังเสี่ยวผิงยืนริมฝั่ง ถือกระบี่ไม่ท้อธรรมดาอยู่ในมือ เงยหน้ามองหวังเซียนจือ หลังจากหวังเซียนจือเอาชนะหลี่ฉุนกังได้แล้ว ก็ไม่มีคู่ต่อกรฝีมือสูสีกันอีก หวังเซียนจือเป็นยอดแห่งยุทธภพด้วยมรรคากระบี่ อยู่เหนือยอดฝีมือกระบี่ทางยุทธภพ สำหรับผู้ฝึกกระบี่อย่างหวังเสี่ยวผิง ยอมอึดอัดกลัดกลุ้มยากพรรณนา หวังเซียนจือเคยกล่าวว่า ข้ามองมือกระบี่ในโลกล่าดังคนน่าเวทนา หวังเสี่ยวผิงฝึกกระบี่มาตั้งแต่เล็ก โดยหวังว่าสักวันจะปุจฉากระบี่ที่เมืองอู่ตี เพื่อถามหวังเซียนจือว่า มือกระบี่ชนชั้นข้าไม่มีผู้ใดอยู่ในสายตาท่านจริงหรือ หวังเซียนจือเอ่ยเสียงกังวาน หวังเสี่ยวผิง ก่อนข้าเข้าเขตแดนเปยเหลียง ให้เวลาเจ้าได้เพียง3กระบี่ หวังเสี่ยวผิงไม่โต้ตอบ เก็บสายตากลับมา มองกระบี่ไม่ท้อในมือเอ่ยเสียงเบาว่า กระบี่เดียวก็พอ ครั้งนี้ หวังเซียนจือเดินทางไม่เร็วนัก หากเดินทางเร็วเกินไป การต่อสู้ที่รอคอยมาเนิ่นนานก็ไม่มีความหมายแม้แต่น้อย แต่กระนั้นก็ไม่อาจเดินทางเชื่องช้าเกินไปนัก ตอนนั้น เจียงซื่อฝืนเบิกประตูสวรรค์ หวังเซียนจือไม่ถือสาโดยสิ้นเชิงได้ แต่หากเปลี่ยนเป็นคนแซ่สีมากระทำก็กล่าวได้ยากแล้ว จอมมารหวงหลงซื่อที่เกรงกลัวว่าโลกนี้จะไม่วุ่นวาย โยกย้ายกระแสชะตาที่ยังหลงเหลืออยู่ของแปดแคว้นล่มสลายเข้าสู่ยุทธภพ โอกาสนานาและสถานการณ์คับขันวุ่นวายปรากฏขึ้นไม่ขาดสาย มีอัจฉริยะทางยุทธอย่างเฉาฉางชิง เติ้งไท่เอ๋อและเฉินจือเป้าถือกำเนิดขึ้น คล้ายหน่อไม้หลังฝนผุดโผล่ขึ้นกลางฤดูวสันต์ กลางหน่อไม้กลุ่มใหญ่ที่งอกออกมานี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าชายหนุ่มแซ่สีโดดเด่น แต่เขาไพร่งอกอยู่ใต้ไผ่เก่าอย่างหวังเซียนจือ อันที่จริง ส่วนหยวนชิงเฟิงไม่นับว่าพ่ายแพ้อย่างอนาถ หลายปีมานี้ ผู้ที่ต่อสู้ประชิดตัวหวังเซียนจือได้มีไม่กี่คนเท่านั้น อย่างเติ้งไท่เออผู้ใช้กระบี่เหิน เฉาฉางชิงพร้อมวิชาแขนเสื้อ กู้เจี้ยนถังผู้มีหทัยอัศนี ซ่งเนียนชิงในวัยหนุ่มใช้รังสีกระบี่สุดปลายงาง และหวงเจิ้นถูพร้อมหนึ่งกระบี่ก่อนตาย แน่นอนว่าสีเฟิ่งเหนียนใช้หนึ่งหมัดเมื่อเร็วๆนี้ก็นับว่าใช่ หวังเสี่ยวผิงเงยหน้ายิ้มว่า หวังเซียนจือ ยืนเสียสูงไปทำไมกัน จากนั้นก็ยกมือซ้ายที่ถือกระบี่ไม้ท้อขึ้นเล็กน้อยแล้วบิดข้อมือ ปลายกระบี่จ่อเอียงๆไปทางผนังผา มือขวาตบด้ามกระบี่เบาๆ กระบี่ไม้ท้อในมือเป็นกระบี่ที่ทำขึ้นใหม่ มิใช่ไม้ท้อเนื้อดี สีทองแดงเล็กน้อย ไร้ซึ่งกลิ่นหอม หวังเสี่ยวผิงและหลิวซุงเทาภิกษุไร้ประโยชน์ ตั้งกระท่อมอยู่อาศัยชั่วคราวบริเวณต้นน้ำกวางหลิง ชาวบ้านที่อยู่ไกลๆ ได้ข่าวว่ากระบี่ไม่ท้อปกป้องคุ้มครองและขจัดสิ่งชั่วร้ายในบ้านได้ จึงมาขอกระบี่ไม่ท้อจากหวังเสี่ยวผิง เล่าลือต่อๆกันไปว่า ชาวบ้านต่างมาเยี่ยมเยียนถึงประตูเพื่อขอกระบี่ หวังเสี่ยวผิงก็ไม่ปฏิเสธ ถึงตอนนี้ยังติดค้างชาวบ้านอีก8 เล่ม เมื่อตบที่ด้ามกระบี่ ปลายกระบี่ไม่ท้อกระเดิดขึ้นเล็กน้อย ขึ้น เขาเปล่งเสียงออกแผ่วเบา เงียบงันไปครู่เดียว ก็เป็นเสียงคลืนคลั่นลั่นดังเข้าหูไม่ขาดสาย หน้าผาใต้ฝ่าเท้าหวังเซียนจือ เหมือนถูกกระบี่เล่มยักษ์ผ่าแหวกจากล่างขึ้นบน หน้าผาแตกเป็นสองซีก เศษหินกรวดร่วงพลูลงน้ำไม่หยุด ก่อให้เกิดคลื่นเป็นพันระลอก เริ่มต้นก็ทรงพลังขนาดนี้ ดูท่าคิดเลียนแบบหลี่ฉุนกัง กระบี่ออกจากฝักเรื่องราวยุติ ในเมื่อเจ้ายอมออกแค่กระบี่เดียว ข้าก็ตามใจเจ้า หวังเซียนจือยิ้มเย็นชา กระโดดลงจากหน้าผา ร่วงมาไม่เร็วนัก เมื่อสองขาแตะผิวน้ำ หินก้อนใหญ่ปลีแตกออกจากหน้าผา หวังเซียนจือยกหินผาหนักอึ้งก้อนนั้นด้วยมือเดียว แล้วห่อตะบึงใส่หวังเสี่ยวผิง แม้หินหนักเป็นหมื่นชั่ง แต่ผืนน้ำใต้ฝ่าเท้ากลับกระจายออกเป็นละลอก แผ่วผิวแทบมองไม่เห็น หวังเสี่ยวผิง มองปรากฏการณ์ประหลาดเหนือผืนน้ำ อดประวัติถึงหนึ่งดัชนีสะบั้นแม่น้ำฉางหลันของหวังชงโหลศิษย์พี่เจ้าสำนักไม่ได้ ศิษย์พี่ไม่ได้ต้องการอวดศักดานุภาพ แต่เพราะลมพายุหลายไกล เรือข้ามฟากหลายลำโคลงเคลงกลางคลื่นลม ศิษย์พี่ถึงได้สะบั้นน้ำหลากของตอนบนแม่น้ำ จนกระทั่งเรือข้ามฟากถึงฝั่งอย่างปลอดภัย เมื่อก่อนตอนอยู่บนเขา ในบรรดาศิษย์พี่ศิษย์น้อง หวังเสี่ยวผิงขยันขันแข็งและลุ่มหลงในการฝึกยุทธมากที่สุด มักคิดว่าพวกศิษย์พี่ไม่เอาจริงเอาจังต่อการฝึกบำเพ็ญตบะ ไม่เข้มงวดในการพิสูจน์อายุวัฒนะก็ไม่เป็นอันใด แต่ออกจะไม่สนใจต่อคำว่าเสียนอูรุ่งเรืองจนเกินไป หวังชงโหลศิษย์พี่เอาแต่กล่าวว่าไม่รีบร้อน หวังเสี่ยวผิงมักมองหงสีเซี่ยงศิษย์น้องเล็กอย่างโมโหที่ไม่ได้ความ เพียงแต่วันหนึ่งเมื่อได้ยินว่าศิษย์น้องเล็กหงจะลงเขาเข้าจริงๆ หวังเสี่ยวผิงกลับคิดว่า หากศิษย์น้องเล็กอยู่บนเขา บำเพ็ญมรรคาที่ไม่อาจเรียกว่ามรรคาไปตลอดชีวิตจะดีกว่านี้หรือไม่ หวังเสี่ยวผิงพลันลืมเลือนตัวตน คล้ายไม่เห็นว่าหวังเซียนจือมาถึงแล้ว หวังเสี่ยวผิงยิ้มยิ้ม จำได้ว่า หวังชงโหลศิษย์พี่และเป็นอาจารย์ผู้มีเมตตา มักโยนเด็กคนหนึ่งขึ้นสูง แล้วคอยรับอยู่ข้างล่าง พลางกล่าวว่า รับไว้ได้แล้ว จำได้ถึงตอนขี่คอศิษย์พี่ซ่งจือมิง ขึ้นยอดเขาต้าเหลียนหาเพื่อชมอาทิตย์อัสดงพร้อมกัน จำได้ว่า ประลองกระบี่ชนะเฉินเหยาศิษย์พี่ที่อาจารย์กล่าวว่าเห็นสำคัญเรื่องแพ้ชนะเป็นที่สุด ศิษย์พี่เฉินกลับไม่หดหู่ เพียงแค่หมุนตัวแล้วจากไป หลังจากนั้นได้ยินคนเล่าว่า ศิษย์พี่เฉินยิ้มจนหุบปากไม่ลง จำได้ว่า ศิษย์พี่อีซิงรุ่ยลงเขาไปแล้ว มักกลับมาเล่าเรื่องสนุกให้เขาฟังที่ป่าไผ่ม่วงโดยไม่สนใจว่าเขาจะรำคาญหรือไม่ หวังเสี่ยวผิงกลับมาจับกระบี่ด้วยท่าปกติ จากนั้นขาขวาถอยหลังหนึ่งก้าว มือขวากำด้ามกระบี่ไม่ท้อ ค่อยๆหลับตาลง ละลอกคลื่น ซึ่งซัดสาดริมฝั่งที่หวังเสี่ยวผิงยืนอยู่ พลันลดระดับหวบหาบถอยร่นกลับไป เสาเหล็กคล้องโซ่ขวางกลางลำน้ำในอดีตเริ่มสั่นคลอนรุนแรง แท่นฐานแตกร้าวทุกตารางนิ้ว หวังเสี่ยวผิงคิดเพียง5คำในใจ บูตึงมีกระบี่